เมื่อคุณเป็นเจ้าของรายการผีแต่คุณติดตลก
ไม่ใช่รายการสด ใช่ เป็นรายการกึ่งสำเร็จรูป
อือหือ
เวฟมาเรียบร้อย
เออ ใช่ ใส่น้ำร้อนก่อน
อืม
อะไร เอาง่ายๆก็คือ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม
อืม
สวัสดีครับ
ยังยังยัง
เฮ้ยยังไม่ได้ทันเล่า
ยังอ๋อยัง
พี่เพิ่งเปิด
เลย
เพิ่งเปิด
เม้นเนาะทุกคนมีความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมโปรดใช้จักรยานยนต์ในการรับชมครับ
<laughs>
จะเมื่อกี้จะพูดว่ามุก10 บาท5 บาทเราก็เอาใช่ไหม
โอ้อันนี้หนึ่งสลึงยังไม่ถึงเลย
ก็แปลกดีนะผีใช้เออผีใช้สมาร์ทโฟน
ไอสัตว์ไอ้กูขำ อีใช้สมาร์ทโฟน
โอ้ย
<laughs>